โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัดอีกรอบสองครับบัดนี้ สำหรับ การ ทดลองใส่สูตร <coughs> พ่น น้ำหมักปุ๋ยยูเรียนะครับ รอบแรกผ่านไปแล้วบ่ได้ลายมือครับ แต่ว่า เห็นอาการมันบ่ทันเฉาผมก็เลยอัดเข้าไปอีก ลองเบิ่งน่าจะประมาณสิบมื้อได้หรือมั้งนะครับสิบกว่ามื้อ บ่ได้ไล่เบิ่งคลิปเก่าเนาะ โอเคครับบรรจุ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิพ่นทั่วนะครับ ทั่วแปลง พอดีพ่นไปแล้ว ถังหนึงนะครับ ไหลลงมาน่าจะครึ่งนั่นล่ะ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่ง ว่าอ้อยที่เฮาพ่นไป รอบก่อนเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงจังไดบ่บ่นะครับ หรือว่ามันคือเก่าอ่ะไปเบิ่งครับ โอเคครับ นี่ผมฉันไอ ผม mark ไว้เนาะใส่เสียม mark ไว้ ส่วนฝั่งทางนี้คือพ่นแล้วนะครับ แต่ว่าฝั่งทางนี้บ่ทันพ่นนะครับ ในในในกล้องเนี่ยอาจจะบ่เห็นความเปลี่ยนแปลงปานใดเดะ นะครับ ถ้าผมเบิ่งในกล้องก็ได้ แต่ว่าในภาพนะครับในใน แปลงจริงนี่ ลักษณะใบสิต่างกันอยู่ครับ ใบสิเข้มขึ้น นะ เข้มขึ้น แล้วก็ยืดขึ้น สังเกตนะครับ ใบจะเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ อ้อย ยอดอ้อยจะยืดขึ้นนะครับ ปริมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่ง บ่ถึงกับว่าเบิ่งแล้วแตกต่างกันคักนะแต่ว่าเห็น ว่า แตกต่างกันอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ คร่าวๆเนาะ ส่วนไอ้ตัวที่บ่ทันพ่นนะครับก็สิบ่ทัน ยืด ใบยังมีลักษณะสีเขียวๆเขาเอิ้นหยังครับ เขียว เขียวอ่อนๆหรือว่าเขียวออกเหลืองอะนะครับ ตัวบ่ทันพ่นแต่ว่าตัวพ่นนี่ ใบจะเริ่มเขียวเป็นเขียวเข้มนะครับ เขียวเข้ม แล้วก็เบิ่งสังเกตยอดก็สิยืดกว่า นะครับ ยืดกว่าน้อยนึงนะครับ โดยการสายตาเอามอง แต่ว่ากล้องมันอาจจะบ่เห็น เนาะคร่าวๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวได้ก็ฝากติดตามลองเบิ่ง อาจจะเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆ จนฮอด เก็บเกี่ยวนะก็พอดีช่วงนี้ก็ฝนตกมานะครับ วางสองสามมื้อก่อน ฝนตกลงมาปล่อยๆแล้วก็เฮ็ดให้ความชื้นมันมันมีแหน่บาดผมก็เลยมื้อนี้ <coughs> ผมจะอัด ปริมาณยูเรียน้ำหมักยูเรียเพิ่มขึ้นนะครับ จากที่แรกลิตร ผมจะเพิ่มเป็นสองลิตรบาดนี้เพราะว่าข้างก่อนฉีดพ่นงวดก่อนเนี่ย ผมใส่ประมาณลิตรหนึ่งนะครับลิตรกว่าๆนี่แหละ เบิ่งอ้อยแล้วมันบ่มีอาการสุดนะครับ อาการใบเฉา เดี๋ยวผมจะเพิ่มปริมาณบาดนี้ เป็นสองลิตรหรือสามลิตรขึ้นไปนะรอบนี้ นะครับโอเคนะครับสนใจก็ฝากกด ติดตาม ลองเบิ่งนะครับจนฮอดผลผลิตเก็บเกี่ยวว่า มันสิ ได้ผลผลิต ส่ำใดนะครับเปรียบเทียบกับเฮาบ่พ่น แต่อย่าลืมนะครับผมสิบ่ใส่ปุ๋ยเลยนะแปลงนี้ สิใส่ตั้งแต่ รองพื้นเลยนะครับ รองพื้นแล้วคือแล้วบานผมสิมาอัดน้ำหมักยูเรียอย่างเดียว ลองเบิ่งนะครับมันสิเป็นอย่างไร สำหรับแปลงนี้ โอเคนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็กดติดตามให้นำโอเคครับสวัสดีครับ